อ่าวันนี้เราก็มาเดินตลาดนัดช้อปปิ้งต้นไม้ ไปปลูกในสวนนะครับ แปลกใจมากเลยว่า มันมีตลาดนัด ต้นไม้ด้วย ไม่ได้มาตลาดนัด ไม่ได้มาเดินก็เกือบยี่สิบปีแล้ว
ใช่อันนี้ฝากลูกชาย
แปลกใจมากที่เห็น
หืมหนูยังไม่ได้ไปเอาหนูมันมีอยู่ใสหนูสิ
ต้นไม้ก็เยอะอยู่ครับ หลายเจ้า ราคาก็ ไม่สูงจากอินเทอร์เน็ตมาก ถ้าซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ จะได้ถูกถูกหน่อย ตัวนี้ก็น่าฟังอยู่ราคา แปดสิบ บาท ต่อได้ เจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าคุยถูกคอกันพูดกัน ถูกอกถูกใจกัน เขาก็ลดให้อยู่นะ หกสิบ บาท ก็ ซื้อหลายต้นอยู่ครับวันนี้